สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ
วัดช้างไห้ครับ
ไม่ได้มากี่ปีแล้วพ่อ
สิบกว่าปียี่สิบปีต้องมี
เอาสักกี่เอาสักสักสักปีหนึ่งสิบหรือยี่สิบ
สิบปีต้องมีสิบปีกว่ายี่สิบปี
สิบกว่าปีนี่สิบกว่าเท่าไหร่
อืมยี่สิบเอาให้ยี่สิบแล้วกัน
ยี่สิบนี่ยี่สิบเท่าไหร่
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ตั้งแต่ปีไหนมาครั้งสุดท้ายนี่มากับใคร
มากับลูกชายไปเดิน
คนไหน
นะ
มาครั้งสุดท้ายมากับใคร
มากับแม่ดิมากับใคร
แม่คนไหน
แม่พยอม
อ๋อแม่พยอมอ๋อโอเค
โอ้ย
ตื่นเต้นตื่นเต้น ไหนไหนไหน
จริงๆจะไปถึงตั้งหลายวันแล้วครับ แต่ว่าช่วงที่เดินทางมีข่าวยิงกันที่อะไรนาปาดุอะไรนี่แหละ แล้วพ่อก็เลยบอกให้กลับกลับ ผมก็เลยบอกว่าเออคนมันจะอยู่ที่ไหนมันก็ตายนะ ขนาดอยู่ในดงหากระสุน ถ้ามันไม่ถึงคราวมันก็ไม่ตายนะ ก็เลยเกลี้ยกล่อมพ่ออยู่สองวัน <laughs> ก็เลยเนี่ยได้มาวันที่สามครับ ก็เป็นการมาในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ เพราะว่าพ่อขอให้ ให้พามาจริงๆให้พามาหลายปีแล้ว แต่ก็ไม่ไม่ค่อยว่างแล้วอย่าง มันก็ก็ใต้มากๆเลย ก็ต้องตั้งใจมา พอดีรู้สึกช่วงนี้พ่อเริ่มแก่มากแล้วครับ ก็มีอาการหลงหลงลืมลืม บางทีนั่งนั่งคุยคุยอยู่ก็ยัง ไปคุยไปถามอะไรก็ไม่รู้ ก็ก็ยังงง เฮ้ย งงมากเลย <laughs> ก็รู้สึกว่าคง มันคงจะไม่มีประโยชน์อะไร ถ้าเกิดว่า ไปเคาะที่โรงแล้วให้กินข้าวอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เอากระดูกแขวนคอแล้วไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะ ผม ผมว่ามันก็คงไม่ มันก็คงไม่ใช่วันนั้นนะฮะ คือไม่อยากให้เป็นวันนั้น เราก็เลยคิดว่าเราควรจะพามา เราจะยอมเหนื่อยนิดนึงในการพาไปเที่ยวบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ ปกติพ่อมันจะอยู่วัดนะฮะ ซึ่งจริงเขามีบ้าน แต่เขาไม่ได้อยู่บ้านเพราะว่าพอดีแม่เสีย พอแม่เสียปุ๊บก็ไม่มีอะไรทำก็เลยอยู่วัด ส่วนลูกๆก็มีหน้าที่พาไปกินข้าว พาไปเที่ยว พาไปนู่นพาไปนี่ แล้วก็เลยคุยกันตลอดทางเนี่ย ไปกับประมาณ เอ่อ ไปนู่นไปนี่ประมาณ สามพัน กิโลเนี่ย ก็เลยคุยว่า เออ น่าจะ มาอยู่นอกวัดบ้างนะ อะไรประมาณนี้ฮะ เพราะถ้าเกิดอยู่ในวัดก็จะมีกฎ กฎเกณฑ์ของเขาอะเนอะ เราก็เลยคิดว่า เออ มาอยู่นอกวัดไหม แล้วแบบ คือถ้าเกิดเราจะอยู่ ตอนนี้พ่ออายุ เจ็ดสิบหก ถ้าสมมติพ่ออายุยืนถึง แปดสิบหก เนี่ย เท่ากับพ่ออยู่ในวัด สิบ ปี สิบ ปีก็เป็น สิบ ปีที่สูญเสียไป ซึ่งก็ไม่ ไม่มีอะไรเสียหายหรอกการอยู่วัดเนี่ย เป็นที่สิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิดว่าอยู่วัดแล้วเราก็จะต้องคิดถึงเรื่องว่าจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ เอ่อ มีการพัฒนาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดแบบอยู่ๆไปเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเป็นอัลไซเมอร์อะไรเงี้ยออกไปมันก็ไม่ดีไง ซึ่งพอในพ่อผมขี้ลืมแล้ว เราก็เลยรู้สึกว่าเราจะต้องหาอะไรให้ ให้เขาทำบ้าง ก็ ก็พาไปเที่ยวแล้วก็พยายาม ให้หาอะไรทำให้เป็นแรงบันดาลใจในการ ในการใช้ชีวิตหรือว่าในการ ในการแบบว่าที่มีโปรเจกต์ใหม่ๆอะไรมาเนี่ย ซึ่งจริงๆตอนนี้แกไม่ต้องการเงินและไม่ต้องการอะไร แกต้องการแค่ความสุข แต่สำคัญที่สุดคือ วัดที่แกอยู่เป็น เอ่อ อยู่ในกรุงเทพ มันก็ไม่มี ต้นมงต้นไม้ให้แกปลูก ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเรา ให้จับเอ่อให้ย้ายไปอยู่ที่วัดต่างจังหวัดดีไหมเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซื้อที่ดินเล็กๆให้แกปลูกต้นไม้ที่แกชอบวันนี้
ไม่ดับ ดับแล้วเว้ย
อืม
มันไม่ดับ อยากไปไหว้ที่มาเลเซียแต่เขา เขาน่าจะทุบทิ้งแล้ว
ไม่รู้
พ่อ
ไม่รู้
ไปไหว้ที่มาเลเซียเขาทุบทิ้งแล้ว
อืมเดี๋ยวไม่รู้ไม่ไม่
ศาลา
ไม่เคยไป ไม่รู้
ที่พ่อพ่อพ่อปักนี้ปักนี้ปักนี้
เราก็ อยู่เมืองไทยดับหมดแล้ว
เออช่างมันเถอะ
อืมดับ อ่าคิดว่าจุดไปแล้วเหรอครับ
คือพ่อชอบหลวงปู่ทวดมาก แล้วก็ ชอบมาเช่าพระที่นี่นะฮะจริงๆผมเคยรอดตายจากหลวงปู่ทวดประมาณ สองครั้ง โดนรถเมล์ชนแล้วไม่ตาย เลือดออกแต่ไม่มีแผล เสื้อก็ไม่มีเสื้อก็ไม่ได้ฉีกไม่ได้ขาดแต่เลือดออกนะออกซึมๆแต่ไม่มีแผลตำรวจงงมากว่ารอดมันได้ไงวะ จริงๆเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์ที่แบบ น่าระทึกมากจำได้ว่าไม่ได้หลับตาเลยตอนที่โดนรถชน จำได้ว่าตัวเองไปอยู่ใต้ ท้องรถเมล์แล้วด้วยฮะ แต่ว่าไม่รู้ยังไงหลับตาหรือกระพริบตาครั้งมาอยู่ตรงเกาะกลางถนนแล้วก็มาอยู่ติดอยู่ตรงกิ่งไม้ต้นไม้นะฮะ ตรงต้นไม้ตรงเกาะกลางถนนนะ ตรงหน้าโรงพยาบาล ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือศรีสยามตอนนี้เป็นนบอ่าเป็นอะไรวะตอนนี้เป็นเอ่อเป็นพญาไทไปแล้ว พญาไทสามแล้วว่า
ในเนื้อว่านไหน
มิน เนื้อว่านกลัวนั่นนะโดนน้ำละลาย
แล้วใครใครจะไปโดนน้ำกับพ่อ เขาไม่โดนน้ำมันหรอก
อืม
ทำไมต้องโดนน้ำด้วยอ่ะ
อืม
อันไหนรุ่นเก่าสุดครับในเนี้ย
อ๋อได้สุกแล้วอืม
อันไหนขลังสุดอ่ะ
อ่าทุกรุ่น
ผมเคยโดนรถเมล์ชนนะแล้วไม่ตายด้วยล่ะ เลือดออกเต็มตัวแต่ไม่มีแผล
รถ
อันนี้เป็นทริปหนึ่งนะฮะที่ตั้งใจพาพ่อมานะครับคือจะไม่แวะไหนเลยจน อาจจะพอเสร็จของ เรื่องของพ่อแล้วเราก็อาจจะแวะหาลูกศิษย์ตามจุดต่างๆอย่าลืมนะครับเป็นช่างกุญแจแล้วหาเงินเป็นหรือว่าทุกคนที่หาเงินได้ก็ต้องรู้จักวิธีการบริหารเงินด้วยว่าจะเอาเงินไปทำอะไรต่อนะครับไปใช้ชีวิตหรืออาจจะไปเที่ยวอะไรเงี้ยการไปเที่ยวนี่ก็เป็นการเติมพลังให้ตัวเองเป็นกำลังใจนะฮะอย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากเป็นช่างกุญแจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ